สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกราฟนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับในบทที่2เรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่า เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ อันนี้เป็นโจทย์เป็นทานปี 2524 เขาถามว่าวัตถุอันหนึ่งเคลื่อนที่โดยมีความเร็วเปลี่ยนแปลงกับเวลาเป็น sine curve ดังรูปเห็นป่ะครับ sine curve ก็คือเป็นรูปกราฟไซน์นั่นเอง เห็นหรือเปล่าครับ กราฟไซน์ จะเป็นรูปร่างแบบนี้ นี่คือกราฟไซน์ sine curve ซึ่งมี amplitude เขาบอกว่า amplitude เท่าไหร่ครับ ตรงนี้เห็นว่า amplitude เป็น 0.3 เมตร ตรงนี้ก็ 0.3 เมตร และตรงนี้ก็ 0.3 เมตร ตรงนี้ก็ 0.3 เมตร เช่นกัน จงหาระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ ไปได้ระหว่าง A กับ B ก็คือให้หาระยะ S ระหว่าง A ถึง B นี่เองจากกราฟให้หาระยะ S หาระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ ทีนี้นักเรียนต้องมีความรู้ทางด้านทฤษฎีกราฟก่อนนะครับ กราฟนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นกราฟระหว่างอะไรกับอะไรครับ กราฟระหว่าง v กับ t นั่นเอง เรามาดูข้อมูลกันสักนิดนึงก่อนนะครับ นี่นะครับกราฟระหว่าง v กับ t จะเห็นได้ว่า พื้นที่ใต้กราฟของรูปนี้ จะเท่ากับ ระยะทางส่วนความชันของกราฟ จะมีค่าเท่ากับ ความเร่ง ทีนี้เราก็รู้แล้วอ๋อ รูปนี้มันเป็นกราฟระหว่าง v กับ t นี่เอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟของกราฟระหว่าง v กับ t มันต้องเป็นอะไร ต้องเป็นระยะทางหรือเป็น s ตามที่เขาต้องการให้หาแน่นอน ทีนี้เรามาดูปุ๊บอ้าวแต่ว่ามันเป็นกราฟรูปไซน์นี่นาเราจะทำไงดี นักเรียนจะเห็นว่าข้างบนนี้มี amplitude เป็น 0.3 ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็มี amplitude เป็น 0.3 เช่นกัน นักเรียนต้องจินตนาการครับ จินตนาการภาพออกมาโดยการตัดส่วนนี้มาแปะส่วนที่เว้าตรงนี้ครับ แปะลงไปเลย ตัดมาแปะปึ๊บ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  นะครับ ตัดแปะลงไปเลย แล้วก็ตัดตรงนี้มาแปะส่วนที่เว้าตรงนี้เหมือนกันตัดแปะไปปุ๊บ จะเห็นว่าไงครับ กลายเป็นรูปอะไรเอ่ยทีนี้ มันกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ซึ่งมีด้านยาวเท่ากับเท่าไหร่ 1 2 3 มีด้านยาวเท่ากับ 3 ด้านกว้างเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟของรูป ก็คืออะไรครับ ก็คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่เองสูตรพื้นที่ใต้กราฟของสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าว่าไงครับก็คือกว้างคูณกับยาวเพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็คือ3คูณกับ1ก็เท่ากับ3เมตรนั่นเองครับนี่คือคำตอบง่ายไหมครับเป็นข้อสอบ N 2524 ถ้านักเรียนทำได้แบบนี้แล้วข้อสอบอื่นนักเรียนก็ทำได้ง่ายมากเลยครับใช้การพิจารณารูปแล้วก็ดูจากโจทย์แล้วก็ตีความออกมา